เอ๊ะทำไมรู้สึกเหมือนเขาจะแก้บนวิ่งรอบอยู่
เออเขาแก้บนหรือเปล่าแก้บน
เออใครวะเนี่ย
ตีวุฒิติดหรือเปล่า
กูว่าเออ กูว่าใช่มาแก้บนแน่เลย วิ่งกี่รอบแล้ววะน่ะไปดูดิ
สองนี่สองนี่
กูว่ามาแก้บนแน่เลยเนี่ย <laughs> มาบนมาบนกับเจ้าแม่ไว้ใช่ไหมน่ะ
ไม่ครับผมมารอ เอ่อ พวกลุงพาโบกับพี่จาขอบนะครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ครับ
มาลองมาลองแก๊งเคียวไงแก๊งเคียวเขาอยู่ฝั่งนี้ไง
พี่ชายอยู่แก๊ง พี่พาโบเหรอครับ
อ่าเป็นเป็นน้องเฉยๆครับไม่ได้อยู่ครับ
อ๋อ
น้องน้องน้องใครครับเนี่ย
น้องพี่จาขอบครับ
โอ้โห
ทำไมผมไม่เคยเห็นพี่ในประเทศเลยอ่ะ
อ๋อผมเพิ่งมาครับ
ชื่อชื่ออะไรคะเนี่ยชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่อกาฟิลครับ
กาฟิลเหรอฮะ
ฟิล
น้องกาฟิล
กาฟิล
เฮ้ย ผมผมเคยเจอในผับเพราะว่าเมื่อวานนะที่เดิน ส่งผู้หญิงผู้หญิงใช่ปะใช่ปะใช่ปะ
ใช่ครับ
เออเห็นหัดเดินอยู่หาท่าอยู่หาท่าอยู่
ใช่ครับ
เออน้องกาฟิลอะ
เดินยังไงเดินแบบเดินเดินปิดตัวแล้วเหรอ
ไออะไรวะท่าอะไรชี้เชี่ยชี้เชี่ย
ฮะ
ท่าท่าบิดตูดนะท่าบิดตูดใช่ไหม
อ๋อครับเดี๋ยวเราขอตัวสักครู่นะครับ
ครับผม
นี่บางทีอยากถามเขานะเหนื่อยไหม <laughs> ทำเสียงเงี้ยเหนื่อยไหม
ลองทางตรงให้กูอยากรู้
มันไม่คือ
อยู่อยู่พีระสกิจ
ไอ้ชาบูเป็นอะไรไอ้ชาบูเป็นอะไร
โอ้ยมันนั่งทำทรงไม่เห็นเปล่า
ทำไมหงอยอ่ะ
มันตีไม้ไม่ติดเห็นเปล่าเดี๋ยวถามให้
เฮียยงอ่ะเขาตามเฮียยงยังตอนนี้เงินมาละ
เฮียเฮียเฮียลองเครื่องอยู่
เอฟ วัน
ไม่ไม่ไม่ ทู ที ทู ที เค อาร์ เลย เค อาร์
กูบอกให้ด้วยเด้อ
อันนี้ใช่เสียงรถเสียงแดดปะหรือว่า
เบิ้ลเบิ้ล เค อาร์
เจ็ดปีล็อกวะเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ test อยู่ test อยู่
ทุกคน
พอดีพอดีเพิ่งไปทำมา
โอ้ยหนวกหูอยู่แล้วอย่าอย่าเพิ่งพูดขัดอย่าเพิ่งพูดขัด
โอเคครับทุกคนไม่พูด
หรือเปล่า
ไม่พูดขัดทุกคนเอ้ยไม่พูดขัดซาโจ้นะ
เดี๋ยวที่จะเรียกประชุมกันวันนี้จะคุยเรื่องเอ่อเรื่องกู้ก่อน เดี๋ยวได้ยินกันทุกคนป่ะเดี๋ยว
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ได้ยินเลยพี่แดง
เอาจริงป่ะฟังไม่รู้เรื่องเลย
ได้ยินแต่กูกั้นขำไม่ได้ตอนเนี้ย
เออ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจับใจความไปให้
โอเค
น่าจะมันเสียงมันดังมากเลยเดี๋ยวก็กลัวคุยไม่รู้เรื่อง
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เอ่อเรื่องที่ที่จะบอกว่าเอเนี่ยไอลีออนอะ
ทำไม
มันมันกำลังมาป่ะต้องลองก่อนก็ได้
ทำไมอ่ะมัน
อ๋อมันกำลังมา
โอเค
ใครได้โทรมา
ไม่ไม่ มันกำลังขับรถมาปะที่มันบอกในดักแชทเมื่อกี้ดูโทรถามได้มันอยู่ไหน
ก็มันสามทุ่มมันยังไปทำหมูอีกเวนโอเคมันเพิ่งแคสใช่ไหม
มาแล้ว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 
เหมาหมดเนี่ยกูว่า
ขับเหมือนกูเด้เลย
โอ้โหทรงเดียวกันเลยกูบอกเลย
มาแล้วโทษทีฮะ
อ่ามาทุกคนเอ่อเรื่องแรกที่ผมจะพูดก็คือ เดี๋ยวพอไซบี้กลับมาเราจะไปเพิ่มสล็อตนะเป็นสิบห้าคน
รับทราบ
ซึ่งมันจะใช้เงินสามแสนกับเหรียญห้าเหรียญถูกไหมเหรียญแก๊ง
ครับผม
ครับ
อ่าโอเคเราก็จะช่วยกันดันเอ่อไอบอมกับลีออนขึ้นก่อนในสล็อตที่สิบเอ็ดสิบสอง
อ่าฮะ
อ่าฮะ
เพื่อที่เอ่อเราจะได้พอคนมันขึ้นครบสล็อตก่อนมันจะได้ช่วยกันทำงาน
โอเคครับซาโจ้ครับขออนุญาตครับซาโจ้ นี่ได้สูตรครับ
โอเคอ่าแล้วก็ พอดันสิบห้าแล้วดันสิบห้าคนขึ้นครบแล้วอะที่ผมจะบอกก็คือพี่แบงค์เมคาจะเป็นคนที่สิบหก
โอเคครับโอเคครับ
ผมโอเคผมโอเค
ได้หมดฮะ
เคมีน่าจะได้
ไอไอชาบู ไอเคน ไอโซแซดแล้วก็พี่แบงค์จะเริ่มส่งเงินแก๊งส่งเหล็กเหมือนกับทุกคน
ยินดีต้อนรับครับทุกคน
ที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้
ครับผม
โอเคนะไอโซแซดเคนชาบูพี่แบงค์โอเคนะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามานะ
โอเคครับ
ยินดีต้อนรับนะครับ เติบโตไปด้วยกันนะทุกคน
อ่า แล้วก็กูจะบอกเลยให้
น้ำมันหมดเปล่าน้ำสตาร์ทไม่ติดอะ
ตีเหรียญของสล็อตแกมาแล้วสิบหกเหรียญซึ่งแกตีเหรียญเองแกแกตีแกตีเหรียญมาให้แก๊งละสิบเจ็ดเหรียญอยู่ที่ผม
อ่าฮะ
ซึ่งแกเป็นคนตีมาเอง
เยอะ มาก
ไอ้เหี้ยโคตรโหด
ผมกำลังจะถามแกว่าแกใช้เงินแกตีไปเท่าไหร่เพราะว่าเหรียญทุกเหรียญเราใช้เงินแกซึ่งผมจะคืนเงินพี่แบงค์ค่าเหรียญคืนค่าตีแกเดี๋ยวนี้ค่อยคืนแกทีหลังก็ได้โอเคไหมพี่แบงค์
อ่าเอาเข้าแก๊งเลยครับ
อ่ะพี่แบงค์ไม่เอาค่าตีเหรียญเหรอ
ครับผม
อ่ะโอเคถือว่าเป็นถือว่าพี่แบงค์
เอามอบเฉย
ซื้อใจแล้วกันถือว่าพี่แบงค์ซื้อใจพวกเราทุกคนแล้วกันโอเคนะ
โอเคครับ
แบงค์
กราบ
เจ็ดเหรียญที่พี่แบงค์ตีมาพี่แบงค์ไม่เอาเว้ยตบมือให้พี่แบงค์หน่อยพี่แบงค์ให้ใจแก๊งเราอะ
ยอดฮะสุดยอดฮะ
จริง
แล้วก็
respect respect
สิบเจ็ด
respect bro
สิบเจ็ดเหรียญเนี้ยพี่แบงค์คือสิบเจ็ดเหรียญที่ผมตั้งใจว่าจะเก็บไว้ให้พี่แบงค์ตอนที่พี่แบงค์ขึ้นสล็อตตอนสล็อตที่สิบหกแต่พี่แบงค์บอกว่าเอาไปดันคนอื่นคนที่สิบเอ็ดสิบสองก่อนเพื่อที่จะได้เอามาช่วยงาน
อ่าฮะ
ช่วยงานแก๊งเพราะฉะนั้นผมเอาสิบเจ็ดเหรียญที่พี่ที่พี่แบงค์ให้มาเอาออกมาใช้ก่อน
โอเคครับผม
และที่ผมจะบอกอีกก็คือตอนนี้ใครมีตู้บ้าง
ผมครับ
ตอนนี้คนที่ยังไม่มีคือไอ้นิวกับไอ้อ้น
เอ้ยอ๋อผมผมมีละลืมครับ
ไออ้นน่าจะมีไออ้นน่าจะมีอ๋อไอโซไอเคนไอชาบูมีตู้หมดแล้วถูกไหม
ใช่ครับ
พี่แบงก์ก็มีตู้แล้วแก๊งเราเหลือใครยังไม่มีตู้บ้าง
เหลือไอ้นิวเหลือไอ้นิว
เหลือไอ้นิวกับไอ้ยงมีแล้วใช่ไหม
เออเหลือไอ้นิวคนเดียวเหลือไอ้นิว
แองจี้มียังอ่ะใครรู้บ้าง
แองจี้มีแล้ว
มีแล้วมีแล้ว
ฟีบี้ยังไม่มีใช่ไหม
ฟีบี้มีแล้ว
โอเค
แล้วแต่ฟีบี้เป็นหนี้อยู่
โอเค โอเครับทราบ
โอเคแล้วก็ผมจะบอกทุกคนว่าทุกคนที่มีตู้เดี๋ยวผมจะเก็บเงินคืนทุกคนค่าขึ้นตู้คนละหกพันห้าแต่ว่ายังไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะว่าเงินแก๊งเราต้องใช้เงิน
โอเคได้
ไม่เป็นไรซาโจ้
ซาโจ้ครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมก็ยืมซาโจ้มาขึ้นเหมือนกัน
ใช่ฟีบี้ก็ยืม
ไม่เฮียไอไอเรื่องตู้อ่ะของผมไม่เป็นไรนะผมผมไม่เอาเงิน
ไอเรื่อง
ถือว่าผมผมตีไว้เป็นผลประโยชน์ตัวเองด้วยไง
ใช่ครับ
จริงจริงจริงซาโจ้
ครึ่งเดียวพอมั้ย
ไปเลยได้นะครับ
ครึ่งเดียวพอมั้ย
หัก
ตู้ไม่ต้องคืนหรอกเฮียจริงๆอ่ะ
อืมจริงๆตู้ใครตีก็ตีเลยเพราะว่าที่ที่ของไซบี้อ่ะก็คือมันเป็นตู้กลางไง
พัดลมไม่ดับ
เพราะไซบี้
ระเบิด
ดูแลหลายๆอย่างมันเลยโอเคยกให้เขาได้
ทุกคนแบบถ้าถ้าทุกคนไม่เอาผมก็โอเคนะมันเราจะได้คุยกัน
เก็บไว้ทำอย่างอื่นดีกว่าซาโจ้
เก็บดีกว่าครับซาโจ้เก็บดีกว่า
ได้หมดครับได้หมดได้หมด
เพราะว่าพี่แดงพี่แดงหมดเงินไปเยอะผมก็เกรงใจพี่แดงนะ
พี่แดงตอนนี้เรียกแดงธรรมดานะไม่ใช่เรียกพี่แดง
ไม่มีไม่มีคำว่าเสียแดงครับไม่มีมันหายไปแล้วเหลือหมื่นเดียวนะตอนนี้เหมือนเหลือหมื่นเดียวแล้ว
ขึ้นตู้ทีคำว่าเสียหายไปเลย
พี่แดง
โอเค
แดงอย่าว่าแต่พี่แดงเลย
งั้นสรุป
เงินเกือบสองแสนที่ผม เก็บมาหมดเหมือนกัน
เหลือแค่ไออ้นกับแองจี้ที่ยังไม่มีตู้
ไอ้อ้นกับไอ้นิวไอ้อ้นกับไอ้นิว
พี่อ้นพี่นิวพี่อ้นกับนิว
ตอนนี้ไอ้นิวขาดเหลืออะไรที่จะขึ้นตู้อะ
ขาดขาดทุกอย่าง
เงิน
ทุกอย่าง
เพชรเพชร
อ๋อทุกอย่าง
สบาย
เดี๋ยวเพราะว่าตอนที่คุยกันเดี๋ยวผมเอาให้นิวก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าก็มี
น่าจะอย่างนั้นฮะคุณ
ก็คือขาดเงินอะใครมีเงินก็
สีเอกสีเอกวะผมอ่านถูกไหม
นิวนิว เบิกก่อนก็ได้นะ
น้องขออนุญาตยืมก่อนนะ
โอเค
ไม่ให้
เดี๋ยว
โหยพี่อ่ะ
ไอ้ไอ้อ้นเหลือจะขึ้นตู้ก็แค่
กับน้องกันนุ่มกับน้องกันนุ่ม
แค่เหลือของที่อยู่ในตู้ไซบี้ถูกไหม
ไม่หมดได้ไง
ใช่ใช่
ลงไปแสนสี่ซื้อของเข้าแก๊ง
แล้วมึงจะมีปัญญาเนี่ยไปจีบสาวแค่นี้เรื่องแค่นี้ยังไม่ได้
ตู้แก๊งเราตู้แก๊งเราที่มี
อยากมีความรักคน
ก็คือจะอยู่แค่ไซบี้เพราะฉะนั้น
เบาเบาก่อนเบาก่อน
ครับ
ตู้ไซบี้อาจจะเป็นตู้แก๊งตู้เดียวเพราะฉะนั้นที่ไซบี้เราจะเก็บแค่ของแก๊งกับของส่วนตัวไซบี้เพราะฉะนั้นเวลาไซบี้มาทุกคนมีตู้แล้วใช่ไหมไปถอด
ใช่ครับ
ทุกคนออกมาให้หมดไซบี้มันจะได้ไม่งง
โอเครับทราบผมเอาหมดแล้ว
ไม่ ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากใช่ไหมฮะ
อะไรนะ
มันไม่ยุ่งยาก
ใช่ใช่มันจะได้ไม่ยุ่งยากถูกไหม
ใช่
มึงพวกมึงก็ต้องไปเอาของออกจากตู้ไซบี้อยู่แล้ว
ครับ
ใช่
ผมเออก็ตามที่บอกเลยครับ คิดว่าตู้ไซบี้น่าจะเป็นตู้ที่ส่งแค่เหล็กก็พอสำหรับแก๊ง
ครับ
แล้วก็
ตู้เหล็กกับตู้เก็บของแก๊งอะ
ครับ
ผมว่าเดือนหน้าผมอยากให้ทุกคนแบบส่งเงินให้ตรงอย่าให้ขาดเลยแม้แต่วันเดียวถ้า
ได้ครับ
ทุกคนไม่มีเงินส่งแก๊งไปยืมคนในแฟนหรือมายืมผมก่อนก็ได้เพื่อไปหมุนแต่อยากให้ทุกคน manage manage ของตัวเองให้ดีเพราะว่าเราจะได้
ส่งเกินได้ใช่ไหมส่งก่อนได้ฮะ
ได้
ส่งก่อนได้ ส่งก่อนได้เพื่อไม่ให้กับเฮียยงมันจะได้จัดการบัญชีง่าย แล้วก็เราต้องตีเหรียญเราต้องใช้เงินแล้วอย่าลืมส่งเหล็กซีรีส์ทุกวันเพื่อที่เราจะได้หาของมาขึ้นเหรียญเรื่อย
โอเค
ครับ
ๆส่วนของส่วนตัวที่ทุกคนเปิดกาชงกาชาได้อะผมผมไม่อยากให้ทุกคนมาให้แกงก็ให้ทุกคนเก็บไว้ก่อนเผื่อมันจำเป็นจริง แต่ผมอยากให้เราทุกคนกลับไปทำงานกันเหมือนเดิม
โอเค
เพื่อที่จะได้
รับทราบครับ
หาของมาทำมาทำขึ้นแก๊งขึ้นอะไรเราก็จะตีของเราไปเรื่อยๆนี่แหละ
ทำเหรียญนะครับ
อ่า
เอาเงินดำที่ผมได้นะฮะ
ว่าไปพี่แบงค์ว่าไป
ได้พี่แบงค์
ที่ที่ไซก็น่าจะมีเงินดำอยู่นะ
ไอ้บอมก็มีเงินดำปะใช่ไหม
ผมก็มีครับเงินด
อ่าของผมให้ไซบี้ไปแล้วที่เป็นตั๋วตั๋วขึ้นไอตั๋วไปตีเหรียญแก๊งอะ
ทุก
ผมให้ไปเก้าใบไง
ทุกอย่างที่ได้จากกล่องกาชาไอ้กาชาที่เราฟาร์มฟาร์มเหล็กอะ
ครับ
แล้วที่ไซบี้ให้เราเปิดทุกวันคนละกล่อง
อ่ะฮะ
มันจะมีของนั่นอ่ะ เราจะเอาของตรงนั้นอะไปให้ ไปให้ไซบี้แล้วก็ของที่เรากาชามันหลุดออกมาจากการ craft เหล็กแปดกว่าแท่งเรานั่นแหละเราจะเอาของนั้นอะเข้าแก๊งหมดเลย
อ่าฮะ
ำครับ รับทราบครับ
โอเคถ้าทุกถ้าทุกอย่างมันเงินมันเต็ม เต็มอ่าเดินหน้าที่เพราะเดือนหน้าพวกเราทุกคนน่าจะมีสิบหกคนถูกไหม
ครับ
แต่ว่าอีกอีกหกคนที่เหลือที่ไม่ได้ใส่ชุดแก๊งยังไม่ได้ทำขึ้นแก๊ง
อ่าฮะ
ต้องเวลาส่งของต้องระวังนิดนึงอาจจะ
ไม่ไม่เวลาเขาส่งของมาเรากิฟเงินให้เขาหนึ่งบาท
ใช่
อ่าโอเค
ก็คือทำทำให้ถูกต้องอะครับ
ถ้าให้เป็นการขายของครับ
ถ้าแบบอย่าส่งประเจิดประเจิดก็จะดีที่สุด
นั่นมันเราเราบอกได้ครับว่าซื้อครับ
อ่า
เพราะมีการแลกเปลี่ยน
เรามีการแลกเปลี่ยน
มันบอกได้ว่าซื้อ
อ่าแล้วก็เดือนหน้าผมว่า ถ้าเราเป็นไปได้เราควรจะซื้อรถไปทำหนึ่งคัน
อ่าฮะ
อันนั้น
ครับ
ซื้อรถไปทำงานด
อ๋อ
ใช่
ถ้าผมผมมองอยู่ว่ารถที่เข้าใหม่มันมีคันที่แรงอยู่
ใช่ครับ
เออเขาบอกว่ารถจะเข้าภายในศุกร์นี้หรืออาทิตย์นี้
ใช่
อาทิตย์นี้
ภายใน
อาทิตย์นี้
อาทิตย์นี้
อาทิตย์
อาทิตย์นี้ครับ
ใช่
ซึ่งซึ่งถ้าทุกคนส่งเงินตรงผมคิดว่าอ๋อผมคิดว่าเราน่าจะได้สักคันเผลอๆถ้าเราต้องเอารถไปทำงานจริงถ้ามีคนขายราคาสองอยากได้กันไหม
แล้วแล้วก็ซาโจผมไปถามนายกมา เขาบอกมาว่ารถราคานั้นราคาไม่เกินล้านห้าครับ
โอเค
ำอ่าครับ
ตอนนี้เรายังเรายังไม่มีทางรู้เลยว่ารถแต่ละคันที่เข้าใหม่หกเจ็ดคันอะคันไหนมันมันจะแรงเข้าที่ตำรวจได้
ใช่
ใช่
สู้ได้ครับสู้ได้ครับ
เพราะตอนนี้เจสเตอร์เจสเตอร์ถ้าวิ่งตรงปูนหนีไม่ได้ เพราะว่าเคยนั่งแต่อย่างน้อยพี่แบงค์พี่แบงค์ทำงานดำได้พี่แบงค์ซอกแซกได้
อ่าฮะ
อ่าแล้วก็
รถใครฮะ
แก๊งโชว์เสือรถไอ้ลูกสาวขนมปังไอ้ลูกชายขนมปัง
อ๋อ
กาฟิล
ฟิลกาฟิล
กาฟิลกาฟิล
แล้วก็มีใครมีใครอยากจะพูดอะไรไหม
ไม่มี
พูดได้เลยนะถ้าผมไม่กดพูดอะเสียงก็ไม่ได้
เอ่อตอนนี้คือไม่เราไม่รับซื้อของอะไรแล้วเนาะจากในจากคนในแก๊งอะ
ใช่เพราะ
โอเค
ครับ
เขาบอกเลยว่าตอนนี้ก็หนักหน่วงอยู่เหมือนกันนะ
ตอนนี้คือเงินมันน้อยอะอยากได้
จริง จริง
อยากเก็บเงินสดไว้อะ
แก๊งเป็นหนี้ใครบ้าง เป็นหนี้แค่
ของผมน่าของผมมันรวมแล้วมันสองแสนหนึ่ง
ของมึงเดี๋ยวกูคิดให้อีกทีหนึ่ง
อ่า
รอรอไอ้ไซมาก่อน
ใช่ใช่
ของที่จะซื้อน่าจะน่าจะมีแค่ปูน
ดีดีนะที่ซื้อตอนมันอันละอันละสองพันอ่ะโอ้ตอนนี้มันขึ้นมาอันเท่าไหร่แล้วไม่รู้เคแบ็กอ่ะ
เที่ยตอนนี้เคเคแบ็กอันละพันทันที
เคเคแบ็กตอนนี้อันละพันเองมั้ง
เฮ้ยพันก็บ้าแล้วกูเห็นแม่งรับซื้อสองพันห้า
กูซื้อมาหกสิบอันกูซื้อมาแล้วอะ
ใครใครใครมีข้าวซอยบ้างวะเนี่ย
ไม่มีฮะ
ไม่มีฮะ
เยี่ยมเลยครับ
หัวจะระเบิดด้วยเนี่ย
มีนะมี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 
อ่า
ครับพี่แบงค์
แล้วก็
เอาอะไรครับ
ทุกคนสิบ
สองศูนย์ห้าครับสองศูนย์ห้าพี่แบงค์เปล่าอะไร
เก้าเจ็ดครับ
ว่าไงนะเฮีย
สิบคนแรกที่ใส่ชุดแก๊งแล้วสามารถไปโถมงานที่เดียวกันได้นะที่มีชุดแก๊ง
ใช่ครับ
แล้วพรุ่งนี้สิบคนแรกน่าจะได้แท็กแก๊งนะได้แท็กแก๊งใช่ไหม
โอเคค่ะ
น่าจะได้
แล้วก็น่าจะน่าจะได้ใส่สูท
ตอนนี้คือถ้าถ้าไอไอสล็อตไอมันต้องขึ้นอีกทีกี่สล็อตนะของเราอะ
อีกทีก็คือสิบห้าเลยครับเป็นสิบห้า
ต้องขยายไป
ต้องขยายก่อนขยาย
ต้องใช้
ขยายสิบห้าก่อน
อ่า
ต้องขยายสิบห้าก่อนใช้เหรียญห้าเหรียญ
ใช่
ใช่ครับ
เหรียญ
เงินสามแสน
เงินสามแสน
แล้วก็คนสล็อตที่สิบเอ็ดต้องขึ้นอีกสิบเอ็ดเหรียญซึ่งเหรียญเราน่าจะพอ
งั้นแสดงว่าพรุ่งนี้เราก็ได้ทั้งขยายสล็อตแล้วก็ไอ้นี่
ไม่ พอเราเพิ่มสล็อตแล้วมันต้อง cooldown กี่วันวะ
เจ็ดวัน
ครับ
เจ็ดวัน
ก็คือเจ็ดวันไปหาของ
ก็ลอยหล่อแล้วนะ
ไม่ไม่พอพอขึ้นแล้วมันมัน
ไม่ขึ้นสล็อตแล้วขึ้นขึ้นคนได้เลยขึ้นคนได้เลย
ได้เลยหนึ่งแล้วหนึ่งคนแล้วก็
ใช่ต้องสิบเอ็ดก่อนใช่ไหมเออ
ใช่
ใช่สิบเอ็ดก่อน
หนึ่งคน cooldown ทั้งกี่วันนะ
เจ็ด
เจ็ดวันครับ
ขึ้นจันทร์พุธศุกร์
อาทิตย์ละคนอ่ะ
งั้นแสดง
มันมัน cooldown ได้วันหนึ่งนี่
ไม่ชัวร์เรื่องนี้
เดี๋ยวผมออกไปเช็คให้ครับเดี๋ยวผมออกไปเช็คให้
ขึ้นขึ้นสิบเอ็ดสิบสองใช่ไหม cooldown วันเว้นวัน
แต่มันขึ้นทิศวันละสองคนไม่ได้
ไม่ได้ได้วันละคน
ได้วันละคน
โอ้วันละคนจันทร์พุธศุกร์เลย
ใช่ใช่
ใช่ใช่
งั้นแสดงงั้นแสดงว่าสัปดาห์นี้จะมีสิบเอ็ดคนที่ได้ใส่ชุดแก๊งเนี่ยครับ
เหรียญอยู่ที่ไซบี้เหรียญ
ใช่ก็ต้องรอไซบี้กลับมาอยู่ดี
สี่เหรียญ
ที่กับยี่สิบเอ็ด
ก็ไม่ขึ้นวันศุกร์
ใช่
เหรียญเหรียญอยู่ที่ไซบี้สี่เหรียญอยู่ที่ผมยี่สิบเอ็ดเหรียญ
คือตอนนี้เรา
ยี่สิบ
คือตอนนี้ถ้าเราถ้าเรามีเงินก็คือเราขยายได้แค่สล็อตถูกไหม
ขยายสล็อตใช่
ใช่
เราต้องใช้ยี่สิบแปดเหรียญก่อน
ก็ตอนนี้มียี่สิบห้าแล้วถือว่าขายสามเหรียญเอง
แล้วตอนนี้ทุกคนนึกดีๆนะมีใครติดมีใครติดเหล็กไซบี้บ้าง
มีกูติดวันหนึ่ง
ผมไม่ติด
มีมีของมีของอาทิตย์เนี้ยที่ยังไม่มีใครส่ง
ใช่อาทิตย์นี้ยังมีใครส่งเลยก็คือรวบส่งวันที่น้องกลับมาก็ได้
ใช่
ใช่ใช่
แล้วอย่ามันจะได้ไหมนะตอนนี้ใครมีตู้แล้วก็คือไปจีจีจีเลยก็ได้
จีเก็บไว้ก่อน
ใช่ใช่ผมผมทำไว้สองร้อยกว่า
ดองไว้แล้วฮะ
ใช่ผม
ซาโจ้ครับ
ผมยัดไปเยอะ
อ่าซาโจ้คุยก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเรื่อง cooldown มันก็คือคนละเจ็ดวัน
โอเค
ต่อคนครับ
คืออยากให้ไซบี้มาแล้วอยากให้ทุกอย่างเหมือนเราไม่ได้ติดค้างกันไว้สามวัน
โอเค
โอเคครับ
โอเคครับ
โอเคก็ทุกคนมีตู้แล้วถ้าใครว่างหรืออะไรยังไงก็ไปช่วยกันเก็บไปช่วยกันจีก็ได้ หรือถ้าใครมีของที่เปิดเหล็กได้จากกาชา ก็ให้เพื่อนยืมก่อนก็ได้ให้เพื่อนเก็บมาคืน อยากให้ทุกคนช่วยๆกันเคลียร์ให้หมดไซบี้มันจะได้ไม่ปวดหัวเรื่องเหล็ก
ได้
โอเคครับ
แล้วก็ไอไอโซไอเคนไอชาบูหรือพี่แบงค์อะถ้าใครอยากไปช่วยเพื่อนๆคนในแก๊งจีเหล็กก็ไปช่วยก็ได้ไม่มีปัญหา
ได้ครับได้ครับ
ใช่เพราะว่าทุกคนสี่คนนั้นต้องเริ่มส่ง ต้องเริ่มส่งของแก๊งสิ้นสิ้นเดือนนี้
ได้ครับเฮีย
ไอ้เพิ่มคนอะเพิ่มคนอะมันเพิ่มคนได้วันเว้นวันนี่มันไม่ต้อง
ใช่ครับ
ใช่วันเว้นวัน
ไม่ต้อง cooldown ไม่ต้อง cooldown นะ
แต่ว่าไอตอนเพิ่มสล็อตมันต้อง cooldown
ก็คือเพิ่มสล็อตไปแล้วก็รออีกเจ็ดวันกว่าจะขึ้นคน
ไม่ต้อง
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าสล็อตที่ยี่สิบอะสิบห้า
อ๋ อ
สิบหกถึงยี่สิบอะต้อง cooldown
ก็คือสิบห้า
วันจันทร์พุธศุกร์ครับ
เว้นเจ็ดถูกไหม
ใช่วันวันเว้นวัน
แต่คน
วันจันทร์พุธศุกร์วันเว้นวัน
ซึ่งพอคนเราเยอะแล้ว
ขึ้น คนก็คือวันเว้นวัน
พอเราขึ้นคนแล้วเรา
ไอเวนไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง cooldown ไม่ต้อง cooldown เลยเนี่ยกูอ่านอยู่เนี่ย
ไม่พอพอพอเราขึ้นขึ้นคนในแก๊งได้เยอะเท่าไหร่อะเวลาเราไปถมงานเราจะได้เปรียบ
ใช่
เวลามันช่วยกันราหก
ไม่ต้องไม่ต้องคิดมากด้วย
เออ ไปโถมที่เดียวกันแล้วไม่เก็บเก็บเก็บช่วยกันเก็บใส่รถเชี่ยแม่งแป๊บเดียว
อ่าฮะ
แล้วซาโจ
อืม
เรายังจะทำตามนี้ไหมที่บอกว่าจะเก็บข้าวยัดตู้อะ
ถ้าใครว่างไปเก็บได้ เพราะว่าข้าวบางทีมันขึ้นราคาสูงมาก
มึงเอางี้ดิ มึงก็ขายแค่เจ็ดสิบแพ็คให้ที่เหลือมึงเก็บเข้าตู้เนี่ย easy ค่อยๆเก็บ
แต่จริง ๆ ไม่มีปัญหาว่าถ้าเราจะไปถมข้าว
ขอบคุณครับขอบคุณ
อะไรก็ได้
ไม่มีปัญหาเลยครับ
ทำอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้
จริงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนับ
ผมขนาดผมยังมีนมอยู่ในตู้เป็นพันอันเลย
ฮะ
เก็บไว้ทำไมวะนะ
โทษทีไปรุ่นทำนม
ผมเจ้าของผมเจ้าของฟาร์มไม่รู้
ฟาร์มอะ
ไทยเดนมาร์กไทยเดนมาร์ก
ส่วนสี่สี่คนใหม่ที่เราจะเข้าแก๊งเราอะผมว่าผมไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการฟาร์มเกี่ยวกับการเงินนะน่าจะทุกคนทุกคนมีอะไรหมดแล้ว แล้วก็สล็อตที่สิบเจ็ดอ่ะผมจะยังไม่หาหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ทำไปของเราไปเรื่อยๆแค่นี้ก่อน
ได้
มีทุกคนมีอะไรสงสัยอีกไหม
ไม่มีแล้วครับ
ไม่ส่งฮะ
แล้วก็วันอาทิตย์อะเป็นวันเป็นวันที่ผมปล่อยให้ทุกคนใช้เวลาชีวิตด้วยกันอะผมอยากให้ทุกคนปล่อยตัวเองให้ว่างบางทีเราอาจจะขึ้น war zone
โหแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเราใช้ได้คุ้มมากเลยนะ
ใช่ใช่
คุ้มดี
ผมอยากจะ
กันชม
โคตรคุ้มอ่ะ
ร้อย
จริง คุ้มแบบคุ้มจัดอะ
ไม่คุ้มเลย
แล้วก็
ฉันไม่อยู่
กูตีแตกตีแตกไม่คุ้มเลย
ผมไม่รู้ว่าแก๊งอื่นอ่ะเทียบแม่งตีอาวุธติดกันหมดทุกคนยังแต่ว่า คือคือพอในแก๊งเรามีพี่แบงค์ที่มีอาวุธคนเดียวอ่ะแต่พี่แบงค์ยังไม่ได้เข้าสล็อตอ่ะมันก็ไม่มีประโยชน์
อ่าฮะแล้ว
ในในมือพี่แบงค์อะ
ก็ช่วยๆกันดันให้ได้บูปินก่อนก็ได้ครับ ส่วนเรื่องทรัพยากรแล้วก็การเตรียมอาวุธมันใช้เงินแค่ร้อยห้าสิบเอง
แต่ของมันเยอะมากเลยนะ
แต่ของมันเยอะมาก
ใช่ใช่แต่ของเยอะมาก
ไม่ติดแต่มึงสี่หมื่นนะกูบอกให้นะ
นี่ไงกูยืนอยู่ในแสนสองในสัตว์
มึงค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้อะบูปินบูปินกันให้ไล่ๆบูปินกันไปก่อน
ใช่ค่อยๆไล่บูปินดีกว่าครับ
ค่อยๆไล่บูปินแต่ว่าผมอยากให้เราถ้าใครอยากขึ้นอาวุธใช้ของส่วนตัวเงินส่วนตัวไปก่อน
ก็ได้
ใช่
เพราะว่ามันใช้แค่ เค เค Back ห้าอันแล้วก็เงินสี่หมื่น
ใช่นั่นแหละก็คืออยากให้ทุกคนรอประมาณนี้แล้วอนาคตอ่ะผมอยากให้ทุกคนรอซื้อกล่องอาวุธจากสภา
เออก็ดีโอ้โหดังมากเลย
แบบ แบบนั้นก็ดีครับ
โอ้โหซาโจ้
ไหวไหมนะ
ยังไหวใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยผมผมว่าผมต้องลงแล้วเพราะผมเข้ามาผมบอกทุกคนไว้ก่อน
ลงโกโปก่อนไหมซาโจ้
ไอ้พวก
ไม่ไม่ไม่ตอนนี้ไม่ได้โกโป
งาน
โอเค
เพราะว่าถ้าถ้ากูโกโปคือคนในในในสมองก็คือจะได้ยินเสียงตลอดเวลาแต่แต่คนในเมืองมันจะได้ยินเนี่ยแต่ว่าตอนกูกดเอ็น
ก็ตีแบบใหม่ไงคนดูไม่เหงา
สี่สี่คนใหม่พี่แบงค์ไอ้เคนชาบูโซแซดมีอะไรจะพูดไหม
อ่าผมวางมือจากอาวุธแล้วฮะ
คือยังไงวะ
ก็คือไม่ต้องไม่ตีแล้วใช่ไหม
วันนี้ผมเพิ่งได้กินเลือดไปฮะ
โอ้โห
อ๋อใช่พี่แบงค์เพิ่งได้กินเลือดไป
ลาบลู่เหรอลาบลู่เหรอ
ตีเสาอยู่คนไม่เดินเข้ามาใกล้ตีหัวเข้าไปที
ติดขี้ด้วย
ติดขี้
ไอชาบูมีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีอ่ะ
ไอ้แซดมีอะไรพูดไหมเนี่ย
จะมี
กำลังแซดอยู่
จะมีเฮียทำทรงในเฮียเนี่ย
ไม่ครับ
ไอเคนนะเคนมีอะไรจะพูดไหม
ไม่มีครับเฮีย
ไม่ใครมีอะไรอยากจะพูดอยากจะแนะนำพูดได้เลยนะเรื่องการฟาร์มหรือว่าเรื่องการหาของอะไรเงี้ย
ตอนนี้ยังฮะ
อยากให้พูดดีกว่านะครับเพราะว่ามีอะไรจะพูดพูดก็พูดได้เลยตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวบางที
ไม่มีครับไม่มี
เดี๋ยวบางทีเราอาจจะต้องถามไซบี้นะว่าของมีอะไรบ้างเลยในตู้บางทีเราอาจจะต้องไปเหมืองนะ
วันนี้ผมไปเหมืองกันมาแล้วครับ
copper ล้วนเลยครับ
copper ล้วนๆฮะ
เยี่ยม
อย่าไปเก่งครับเมื่อวานกูยังเหล็กล้วนเลยครับ
ตอนนี้มึงมีอะไรจะพูดอีกไหมคุณภาระ
ผมไม่มีนะแต่ตอนนี้ผม
โหดูคนไปเหมืองดิ
อ่าตอนนี้คือผมถ้ามีใครมี copper อะไรส่วนตัวก็ตีบัตรอันเจลไว้หน่อยติดติดกันไว้หน่อยเวลาเอาไว้ไปช่วยเพื่อนๆเวลา
อ๋อกูมีหกสิบนาทีสองใบอ่ะกูยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
พี่อยากใช้หรือเปล่า
ไม่อยากใช้ใบตั้งห้าพันไอ้ใบตั้งหกพัน
เดี๋ยวจอนอจัดให้
เดี๋ยวจัดให้ครับ
แล้วซึ่งตอนเนี้ยไปทำงานดำถ้าไปทำสนุกสนุกผมว่าก็ไปทำได้แต่ถ้าไปทำหวังผลนะผมว่าเราต้องรอกันไปเยอะๆรอรอทางอื่นที่เขาจะไปจบด้วยรอฟังข่าวดีกว่า
เออ
แต่ถ้าใครอยากไปทำสนุกสนุกเบื่อไปแค่ถ้ามีเงินติดตัวไว้
พี่แบงค์
เสียค่าปรับก็
แต่แต่ผมขอแจ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน
อ่าบอมว่า
ว่าไงครับ
น้องบอมหาจุดโพเจอแล้วครับ
ว่าไป
งั้นไอ้บอมค่อยพูดค่อยไปพูดหลังบ้าน
เออขนมปังหาของตีเหรียญนะฮะ
เออปังจะตีไม้กอล์ฟค่ะ
อุ้ยเอาอีกอันเลยฮะ
ใช่
เมื่อกี้ก็ควักมาทีนะยังไม่พอนะฮะ
ยัง
โหดร้ายเหลือเกิน
<laughs>
ถือถือสองมือเลยไหมฮะถือสองมือนะฮะ เบสข้างกอล์ฟข้างฮะ
<laughs> ถือสองมือได้ก็ดีนะคะควงควง
โอ้โหตายแล้ว ว่าพูดถึงเรื่องควงมีคนควงเนี่ยฮะ
อ๋อยังค่ะยังค่ะ
อ๋อ ไม่ถามดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลาดเขียวกระทืบกูไม่เอาละ
ใครกระทืบคะ
อ๋อโทษโทษทีฮะโทษทีฮะ ไม่ได้อัปเดตฮะโทษทีฮะไม่ได้อัปเดตฮะโทษทีฮะ
อัปเดตอะไรคะ
อ๋อหมายถึงหลาดเขียวฮะหลาดเขียว
อ๋อปังเลิกกับเขาแล้วค่ะ
อ๋อเหรอฮะโอ้ตาย
ใช่ใช่
ขอโทษฮะขอโทษฮะไม่น่าพูดเลยฮะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ครับครับ ไงยังไง ไปเรื่อยไปเปื่อยไปไง <laughs> เออมีมีสองไม้อย่ามาตีกันนะฮะ
อ๋อไม่ค่ะไม่
ยืนยืนบังนาด้วยกันอย่ามาตีกันเองนะฮะ
ไม่ตีค่ะ
แซวเล่นแซวเล่นฮะแซวเล่นฮะ
ปังเอาเหรียญซวยเฉยๆปังจะตีเก็บเหรียญซวยไว้รออ่ะเผื่ออาวุธแบบว่าพวกมีดพวกอะไรพวก ฟิลนู้นมันมามันมันเอาปล้นได้ไง
ไอ้ที่ตีแตกใช่ไหม
ใช่ไอ้ที่ตีแตกมันต้องใช้
มันมันมันใช้กี่อันอ่ะร้อยห้าสิบป่ะ
ปังไม่รู้ปังก็ตีไปเรื่อยๆอ่ะ ใช่ ตีไปเรื่อยๆเลยไม่ใช่ว่าแบบพอแบบอันนั้นมาเอาเหรียญคนละแบบ
เออร้องไห้นะร้องไห้นะ
ไม่เป็นไร
หาเคเคแบ็คหัวหัวบวมไปนะ
อืมไม่เป็นไรตีปังจะตีถึงแค่แบบร้อยห้าสิบถ้าเกิดว่ามันใช้เหรียญอื่นอย่างน้อยก็เอาทำไม้กอล์ฟขึ้นเลยได้เลย
อ๋อโอเค
ตีตีรอแต่ยังไม่ตี
ถือว่าเยี่ยมฮะถือว่าเยี่ยมนะ
ใช่ใช่ไหม
ไม่ได้ถึงไม้กอล์ฟนะฮะหมายถึงคุณหนุ่มบางเยี่ยมฮะเยี่ยม
<laughs>
<laughs>
นี่ตัวปัญหา